สวัสดีแม่อบางพลปฏิสินนะคะปลูกเองปรุงเองวันนี้แม่ก็คือจะพาเพื่อนๆทำโมจิอุ๋ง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 เนาะเอาเป็นว่าสูตรในวันนี้ใช้วัตถุดิบแค่สี่อย่างแล้วก็เป็นสูตรที่แป้งนิ่มนานเนาะลองเอาไปทำตามกันดูสำหรับโมจิอุ๋งอุ๋งวันนี้มีไส้เป็นถั่วแดงแล้วก็ถั่วเขียวก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นทำกันฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจปลูกเองปรุงเอง Aquaponics เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มต้นด้วยการผัดแป้งนวลเนาะแป้งนวลในวันนี้แม่ก็คือใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวแปดสิบกรัมเราก็จะผัดด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆทีนี้เนาะวิธีเช็คว่าแค่ไหนถึงจะพอเราก็คืออาจจะใช้นิ้วจับเขาขึ้นมาดูเรื่อยๆถ้าแป้งมีความร้อนเนาะก็คือเริ่มเป็นอันใช้ได้แม่ในวันนี้ก็คือผัดมาที่ประมาณสามนาทีเนาะเราก็ใช้วิธีเช็คไปเรื่อยๆนั่นเอง เนี่ยค่ะเดี๋ยวแม่ก็คือจะใช้นิ้วหยิบแป้งขึ้นมาแล้วก็เช็คดูเนาะ แป้งร้อนแบบนี้ก็คือเป็นอันใช้ได้เราจะมาปิดไฟกันเลยกันเลยค่ะ จากนั้นก็คือเทแป้งนวลพักไว้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนอื่นกันต่อค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของแป้งกันค่ะแม่ก็คือเทนมสดใส่ลงไปเนาะจากนั้นก็คือตามด้วยนมข้นหวานเนาะเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลไอซิ่งหรือว่าน้ำตาลทรายธรรมดาก็ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำมันพืชเนาะใช้เป็นน้ำมันพืชดอกทานตะวันน้ำมันรำข้าวหรืออะไรงี้ที่จะไม่ให้โมจิของเรามีกลิ่นหืนเนาะจากนั้นก็คือใส่แป้งลงไปเลยค่ะแป้งที่แม่ใช้วันนี้มีแค่ตัวเดียวเนาะก็คือแป้งข้าวเหนียว สามร้อยกรัมแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เขาเข้ากันดีก่อนเนาะให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะ อ่าเสร็จแล้วแม่ก็คือเนาะเทลงไปในกระทะนี่ค่ะแล้วก็ในตอนเริ่มต้นเนาะเพื่อนๆจะใช้ตะแกรงช่วยกรองเขาอีกรอบก็ได้เนื้อแป้งก็จะได้เนียนขึ้นเนาะในตอนเริ่มต้นก็คือเราก็จะใช้ไฟอ่อนในการ เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็เราจะใช้ไฟอ่อนแล้วก็ ทำการคนตลอดเวลาเนาะ ไม่งั้นเนื้อแป้งก็จะติดกระทะได้ แนะนำเป็นกระทะเทฟลอนเนาะเพื่อนๆ แบบนี้ก็คือเริ่มเป็นอันใช้ได้ สังเกตว่าเนื้อแป้งเขาจะมีความใสขึ้นเนาะ วิธีเช็คว่าได้ที่แล้วหรือยัง อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ แม้ก็คือ อ่า บีบแป้งออกมานิดเดียว แล้วก็จะลองเอามาปั้นดูว่าเขา เอ่อ ได้ที่แล้วหรือยัง ก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ ถ้าแป้งได้ที่แล้ว เราก็จะเอาออกมาเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะ เอ่อ เขียงของเราก็คือโรย เอ่อ โรยด้วยแป้งนูนที่เตรียมไว้ก่อนหน้านู้นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา เอ่อ นวดเขาอีกแค่นิดเดียวพอเนาะ เผื่อว่าแป้งของเราจะไม่เนียนก็คือการเอามานวดซ้ำ ขั้นตอนนี้จะช่วยให้แป้งเขาเนียนได้เร็วขึ้น แม้นวดแค่แป๊บเดียว แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำเป็น อ่า ชิ้นๆเนาะ เดี๋ยวเราจะมาตัดให้ได้ขนาดที่เท่ากันค่ะ อ่า ต้องบอกก่อนเนาะว่า อ่า ให้เพื่อนๆทำขนาดที่เล็กกว่าของขแมร์ เพราะว่าวันนี้ขแมร์ก็คือ เอ่อ ครั้งแรกด้วย แล้วก็ยังกะแป้งไม่ถูก แต่ก็คือไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าถึงแป้งเย็นไปแล้ว เขาก็ยังใช้ได้เนาะ ได้แป้งแบบนี้เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวแป้งเขาจะแห้งได้ อย่าลืมเอาไปใส่ในกล่องไว้เนาะ ใส่ในกล่องกันไม่ให้เขา เอ่อ แห้งเกิน แล้วก็เดี๋ยวเราก็คือจะมาเริ่มขึ้นรูปกันแล้วนะ ถ้ารู้สึกว่า เอ่อ แป้งติดนิ้วหรืออะไรงี้เนาะ เราก็คือจะใช้แป้งนวลช่วย นี่ค่ะ แป้งที่เหลือเพื่อนๆเอาไปใส่กล่องหรือไม่ก็คือหาผ้าปิดเหมือนขแมนะ กันไม่ให้เขาแห้งเกินนั่นเอง เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเอาขึ้นรูปกันค่ะ วันนี้ เอ่อ ขแมก็คือจะใช้ เอ่อ ที่คลึง เอ่อ ที่คลึงช่วย ถ้าไม่มีเพื่อนๆสามารถใช้มือเนาะ ค่อยๆแบะเข้าไปเรื่อยๆ ก็คือใช้ได้เหมือนกัน เนาะ อ่า วันนี้ขแมมีสองไส้ก็คือจะเป็นไส้ถั่วแดงกวนกับไส้ถั่วเขียว สำหรับไส้ถั่วแดงกวนเนาะ ทำคลิปให้กับเพื่อนๆแล้ว ลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้า หรือไม่เดี๋ยวขแมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆเนาะ จะได้สะดวกกันนั่นเอง อันนี้ก็คือจะปั้นให้เขารีขึ้นนิดหนึ่ง เพราะว่า เอ่อ อุ๋งอุ๋งเขาจะไม่ได้กลมซะทีเดียวเนาะ เขาก็จะ เอ่อ รีรีนิดนึง แล้วก็นี่ค่ะ ดึงแป้งมาปิดทับเขาแบบนี้ อ่า ง่ายๆเลยนะ นี่ค่ะ แต่ว่า เอ่อ ในส่วนของ เอ่อ หัวเขาเนาะ แป้งอาจจะเยอะนิดนึง แม่ก็จะมา เอ่อ ตัดแป้งตรงส่วนหัวออกนิดนึง แต่ว่าตรง เอ่อ ข้างหลังก็คือจะเป็นหาง ตรงหางก็คือจะยาวได้ก็จะไม่ต้องตัดทิ้งเนาะ จากนั้นก็คือจะมาปิดๆเขาแบบนี้แค่นั้นค่ะ ตกแต่งเขาไป เอ่อ ตามชอบได้เลยเนาะว่าเราอยากได้รูปทรงของอุ๋งอุ๋งแบบไหนเนาะ วันนี้จะยังไม่ทำ เอ่อ เป็นสีๆให้เพื่อนๆดู ขอทำแบบเดียวไปก่อนเนาะ นี่เลย อุ๋งอุ๋ง มาใช้กรรไกรตัดหางอุ๋งอุ๋ง จะตัดสองแฉกหรือสามแฉกก็ได้ จากนั้นเป็น เอ่อ ครีบอุ๋งอุ๋งเนาะ ครีบค่ะ เขาจะได้ว่ายน้ำได้ เสร็จแล้ว อ่า ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มไปแล้วก็เศษแป้งปั้นเป็นก้อนกลม เราจะมาทำ ไม่แน่ใจเรียกเป็นจมูกหรือปากเนาะ แล้วก็ในส่วนของลูกตาหรืออะไรงี้ แม่ก็คือใช้ช็อกโกแลตเนาะ ดาร์กช็อกโกแลต เอ่อ ละลายไมโครเวฟแค่แป๊บเดียวแค่นั้น แล้วก็เอามาตกแต่งเขาตาม ตกแต่งเขาตามชอบแบบนี้เลย อันนี้เริ่มเลอะแล้ว อ่ะ มาดูไส้อุ๋งอุ๋งตัวนี้เป็นไส้อะไรอันลุ้น สงสารอุ๋งอุ๋งเนาะ อันนี้เป็นไส้ถั่วเขียว น่ากินมาก คือทั้งสองไส้น่ากินหมดเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูว่า เนื้อสัมผัสของอุ๋งอุ๋งวันนี้เนาะ ประมาณนี้ ซึ่งจะ เอ่อ ไม่ ไม่เหมือนกับไดฟุกุซะทีเดียวนะ นี่ค่ะ เขาจะนุ่ม นิ่ม อืม อุ๋งอุ๋งร้องไห้ อร่อยมากเพื่อนๆ ไส้หนักไส้แน่นมาก แล้วก็มาดูอีกไส้หนึ่งกัน อุ๋งอุ๋งไส้ถั่วแดง อุ๋งอุ๋งไส้ถั่วแดงกวนค่ะอันนี้เนาะ อร่อยทั้งสองไส้เนาะ แม่ทำคลิป เอ่อ ไส้ถั่วแดงกวนให้เพื่อนๆแล้ว ลองเอาไปทำตามกันดูเนาะ สำหรับโมจิอุ๋งอุ๋ง เพราะว่าหาดูใน เอ่อ YouTube ก็ไม่ค่อยมีคนทำเหมือนกันนะ ยืดประมาณนี้ สังเกตว่า เอ่อ เนื้อแป้งเขาจะนิ่มมาก แล้วก็สูตรนี้แป้งจะนิ่มนานนะ
ของอุ๋งอุ๋งของขแมร อืม นิ่มมากเนาะ นิ่มแต่ไม่ยืดเนาะสำหรับโมจิอุ๋งอุ๋งนุ่มฟินแต่ว่าเขาจะไม่ยืดถ้าความรู้สึกส่วนตัวของแม่เนาะไดฟุกุเหมือนเนื้อแป้งเขาจะมีความยืดประมาณนั้นเอาเป็นว่าเพื่อนๆลองเอาไปทำตามกันดูสำหรับโมจิอุ๋งอุ๋งถ้าชอบคลิปนี้ของแม่ฝากกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ <laughs> เจอกันกับแม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะ